สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับหรือสิบหมื่นนะครับกับ
นักกล้ามหมื่นแคลครับ เอาว่าไงจอร์จ จอร์จว่าไงครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับซาร่า
กับพี่นักกล้ามครับวันนี้ครับผมจะมาสอนออกกำลังกายสร้างกล้ามขาครับให้มันใหญ่ขึ้นหรือว่าให้มีกำลังขึ้น
คน อืม อ่าครับผม
ก็ผมสอนไม่เป็นผมก็ไม่รู้ผมก็รู้ว่าสร้างอย่างผมก็วิ่งอย่างเดียววิ่งมีส่วนไหม
ก็มีนะ
วิ่งก็มีส่วนใช่ไหม
วิ่งก็มีส่วนวิ่งก็จะได้พวกความแข็งแรงของขากับน่องไหมเวลาวิ่งมันต้องตึงน่องไหม
อ่าใช่ มันก็ได้มันมันก็ตึงน่องนะตึงน่องกับตึงตรงนี้
กระโดดเชือกก็ได้นะกระโดดเชือก
อ๋อกระโดดเชือกก็ได้
ใช่กระโดดเชือกวิ่งพวกอะไรอย่างนี้คือได้
แต่มันไม่ได้สร้างกล้ามเพื่อให้ใหญ่ขึ้น
อ่าไม่ได้
มันสร้างเพื่อให้แข็งแรง
ใช่ก็เราจะแนะนำเอาสักกี่ท่าดีสักสามท่า
มันมีมันมีเยอะใช่ไหมสร้างกล้ามขาเนี่ย
เยอะแต่ว่าวันนี้เราจะ
เอาแบบไม่ต้องใช้อุปกรณ์ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดใช้อุปกรณ์มันก็ทำได้แต่เกิดคนที่อยากทำตามไม่มีอุปกรณ์มันจะทำไม่ได้โอเคเอาแบบไม่มีอุปกรณ์ง่าย
อ่า ได้ท่าที่หนึ่งนะครับผมก็เป็นสควอตง่ายๆเลยก็จะยืนอย่างนี้เลยมือมาอย่างนี้ก็ได้ถ้าคนจะ
ๆอืม อ่ะยืนงี้เลย
balance ไม่ได้ก็ยืนขึ้นมาอย่างนี้ อ่าลงไปลึกนี้
คือต้องลงตรงไหมขาต้องตรงไหมหรือว่าไง
เนี่ยก็ลงอย่างเงี้ยเข่าไม่ให้เกินปลายเท้า
อ๋อเข่าไม่ให้เกินปลายเท้าให้อยู่เงี้ย
ลงไปอีกลงไปอีกอ่าแล้วขึ้นมา
อ๋อ
เนี่ยก็คือลงมาอย่างนี้
อันนี้คือสร้างกล้ามขาตรงนี้เลย
ใช่จะได้ตรงนี้ เนี่ยลงมาอย่างนี้
อืม
เห็นนะขึ้น
อันนี้ก็เพิ่งรู้นะส่วนมากคือทำท่านี้ขี้อย่างเดียวเลย
ท่านี้นี่ผู้หญิงจะถนัด
โอ้ท่านี้ผู้หญิงจะหนัก
ใช่เพราะเขาใช้บ่อยแต่ผู้หญิงจะลงจะลงต่ำหน่อย ผู้หญิงจะลงต่ำแต่ว่าถ้าจะเล่นกล้ามขาต้องขึ้นสุดลงสุด
อ๋อเล่นกล้ามขา
ถ้าเล่นกล้ามขามันต้องลงอีกลงอย่างนี้แล้วขึ้นอย่างนี้
ไปต่อไม่เป็นเลยตอนนี้โอเคเอาแบบจริงจัง
ก็เนี่ยจริงจังไง
โอเค
งั้นนี่มีสาระอ่ะลงไปดิ
อันนี้คืออันนี้คือกล้ามขา
ลงไปอีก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 อ่ะลงไปอีก
ลงมาอีกอ่ะ อ๋อ
อ่ะ หลังตรงนี้ไว้
อ๋อหลังตรง
อ่ะอันนี้เพื่อ balance
อ๋ออันนี้คือถ้าเกิดทำนี้ได้ไหม
ก็ได้แต่ต้องตรงหลังลอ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 งดูดิให้เข่าอ่านี่ได้อยู่ลงไปอีก
อ๋อแต่ต้องตรง อ๋อได้เหรอ
อ่าก็ได้แต่ว่าหลังตรงก็จะดีกว่า
อ๋อ โอเคก็
อันนี้ก็ เป็นท่าแรกง่ายๆเลย
ถ้าแรกแบบไม่มีอุปกรณ์คือจะสร้างกล้ามให้มันแข็งแรงให้มันใหญ่ขึ้นก็ท่านี้ได้เลย
ใช่แต่ถ้าสมมติว่าคนมีอุปกรณ์ท่านี้ก็สามารถเพิ่มน้ำหนักได้เหมือนกัน
อ๋อที่จะจับ
จะจับแล้วก็เพิ่มน้ำหนักอย่างนี้ได้แล้วก็ถ้าต่อมานะครับผมถ้าถ้าต่อมาต้องใช้อุปกรณ์แล้วต้องใช้ดัมเบลถ้าไม่ใช้ดัมเบลจะใช้เป็นขวดน้ำก็ได้
อ๋อ อ๋อเกิดใครไม่มีก็หาขวดน้ำถือ
ใช่ก็เป็นขวดน้ำเหมือนขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรอะไรอย่างนี้ของเราก็ได้
โอเคเราได้ดัมเบลมาแล้วครับนี่ครับ
ใช้สองอันครับ
เอาใช้สองอัน
ใช้สองอันครับต่อไปจะเป็นท่าเหมือนแบบว่า leg lunge leg lunge นะครับผมก็จะก้าวขามาข้างหน้า
อ๋อ
แล้วก็ย่อลงไปอย่างนี้ นี่จะอยู่กับที่ก็ได้นะเนี่ยลงไปอย่างเงี้ยเนี่ยลงอยู่กับที่ขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้
ท่าเนี้ย อืม
อย่างเงี้ยข้างละสิบข้างละสิบห้าทีก็ได้
ข้างละสิบห้าที
หรือว่าถ้าแบบบางคน advance กว่านั้นก็เดินเลยนี่เดิน
อ๋อ
ลงปุ๊บนี่
อ๋อท่านี้ผมเคยผมเคยทำอยู่นะท่าเนี้ย
เดินขึ้นมานี่เดินลงงี้ลงขึ้น
อืม
อ่าก็เวลาลงก็ให้ อย่างเงี้ย ลงแบบให้นี่ไม่เกินปลายเท้าเหมือนกัน
แล้วก็ให้น้ำหนักมันอยู่จุดกลาง
ใช่ใช่
คือถ้าเกิดใครที่ยังไม่แข็งแรงพอหรือว่ายังไม่อยากเดินก็ทำอยู่ท่านี้
ใช่อ่ะลองลองดูอ่ะ
ทำแค่ท่านี้โอเคแค่นี้ใช่ไหม
อ่ะ อ่าลองลงไปลงไปอีก อ่า
แค่นี้
ตัวตรง
ตัวตรง
หลังตรงอย่างเงี้ยลงลงย่อลง อ่าอย่างเงี้ยนะอะไรขึ้น
อู้อันนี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 ้ได้อันนี้ได้อันนี้เมื่อยอันนี้เมื่อยอันนี้ได้เลยอันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องถือก็ได้
ได้ได้คืออะไร อ่าลองดูลอง
ถ้าเกิดใครที่มีอุปกรณ์และอยากทำก็
ใช่ถ้าแบบว่า อ่าอ่าอย่างนี้ก็ได้สำหรับมือใหม่เพราะมันก็ยากอยู่
อ๋อ โอ้อันนี้ก็ยากอยู่นะสำหรับที่ผมมีกล้ามขาแล้วผมยังทำยากเลยถือถือดัมเบลน่ะ
อ่าก็คืออย่างสมมุติว่าอยากจะให้มันหนักขึ้นอย่างนี้คนในอยู่กับที่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ต้องมีอุปกรณ์เลยนะสมมุติว่าอยากจะเพิ่มแบบให้มันยากขึ้นก็ลองก้าวเดินเลย
อืม อืม อ๋อถ้าเกิดก้าวเดินมันก็มันจะยากมันจะเหนื่อยด้วยนะ
ใช่อ่ะลองไม่ต้องลองไม่ต้องมีดัมเบลก็ได้สำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์อ่ะลองแบบว่าเดินดู
อ๋อไม่ต้อง อ๋อโอเค ก้าวมาก็ลงช้าๆปึ๊บ
อ่ะลงอ่ะแล้วสลับขาเดินมาหน้าอ่ะ ลงอ่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็จะ ยากขึ้นมาหน่อย
เออ เออนี้ได้ ได้มากท่านี้
ท่านี้ท่านี้ค่อนข้างค่อนข้างโหด
ค่อนข้างเหนื่อยเหนื่อยใช้ได้เลยท่านี้
แล้วก็อีอีกท่าหนึ่งอะไรอย่างนี้
ท่าที่สาม
ท่าที่สามต้องใช้ม้านั่งอีกแล้ว
มานั่ง
หรือถ้าไม่มีม้านั่งจะใช้เป็นตัว เก้าอี้ก็ได้ไหม
อ๋อนั่นเอา เอาอันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
ได้เป็นเก้าอี้ก็ได้
ถ้าเกิดเราไม่มีม้านั่งนะแต่ผมก็มีม้านั่งดูอันนี้ม้านั่งผมก็มีนะนี่ม้านั่งผมก็มีแต่ผมอยากให้เกิดทุกคนที่ไม่มีไม่มีม้านั่ง
อ่า
สามารถมีเก้าอี้เงี้ยลองทำ
แล้วทำแล้วมันจะแตกว่าวะ
ไม่แตกอ๋อมันต้องขึ้นใช่ไหม
อ่ะ ก็ขึ้นอ่าเนี่ยขึ้นไปยืนปุ๊บลงงี้อ่าเนี่ยลงมาอย่างงี้ขึ้นอ่าเปลี่ยนข้างปุ๊บ อ่า
อ๋อเหมือนเหมือนขึ้นบันได
ใช่อารมณ์เหมือนขึ้นบันได
ขึ้นไป
อ่ะขึ้นปุ๊บอ่ะ
ฟืบ ขานี้ลง
อ่ะ
ฟืบ
ปุ๊บแล้วก็นี่ลงมา
แล้วก็นี้ขึ้นไป
ขึ้นแล้วก็นี้ลงอ่ะ
ลงนี้ได้ไหม อ๋อเหมือนสลับกันฟืบ
ก็ได้ยังไงก็ได้แต่คือเล่นให้แบบว่า
เล่น
อารมณ์เหมือนอารมณ์เหมือนเราเดินขึ้นบันไดอ่ะ
ก็เล่นปฏิปต่อ
ใช่ปฏิปต่อ
ไม่จำเป็นต้องไม่ต้องมาเล่นทันแป๊บอ่าเสร็จแล้ว
เออจริงๆจริงๆจะขึ้นแบบว่าเนี่ยขึ้นขึ้นลงอย่างนี้เนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆสลับยังไงก็ได้นะลง
อื ม
ยังไงก็ได้อันนี้คือขึ้นฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวก็เปลี่ยนมาขึ้นฝั่งนี้ก็ได้
โอ้มันสามารถทำได้หมดเลย
ใช่ทำได้หมดเลยคือสร้างกล้ามขามันก็มีประมาณเท่านี้แหละ
ก็สามท่าหลักๆหลักๆที่จำง่าย
สามท่าหลักๆอืม
ท่าแรกก็ง่ายๆคือสควอตลงอย่างนี้อ๋อ
ใช่สควอตอย่างนี้เลย
ปึ๊บท่าแรกนี้ปึ๊บท่าที่สองก็
เป็นเล็กลังเขาเรียกว่าเล็กลังอ่ะ
ก็เปลี่ยนกันก็เปลี่ยนกันนี้ถ้าเกิดคนที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับก็จะทำอย่างนี้
ขาขาก็ถอยไปหน่อยขาต้องกลางอ่าลงไปอีกอ่า
อ๋อ โอเคนะ ก็อยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดใครที่แข็งแรงแล้วก็สามารถเปลี่ยนขาได้
ใช่ ใช่ก็สามารถเดินได้แล้วก็ถ้าเกิดใครมีเป็นเก้าอี้อย่างนี้ก็ได้ก็เหมือนเดินอารมณ์เหมือนเดินขึ้นบันไดอะไรเงี้ย
อย่างนี้อ๋อ แล้วก็ อืมก็ เหมือนเดินขึ้นไปปุ๊บอ๋อปุ๊บมาปุ๊บแล้วแต่เราจะทำยังไงก็ได้
ใช่ก็คือฝึกฝึกความแข็งแรงของขา
ของกล้ามขาเราพยายาม
ใช่อันนี้
ออกมันให้เยอะ
ใช่อันนี้คือเราพยายามจะสอนอะไรที่แบบมันเป็นแบบเบสิกง่ายๆ
คือว่าเราสามารถทำได้เลยที่ไม่มีอุปกรณ์
สำหรับ ใช่เอาแบบง่ายๆแบบทำได้ที่บ้านอะไรอย่างนี้ดีกว่า
อืมใช่คือว่าตอนนี้ก็ช่วงโควิดด้วยแบบว่า
ใช่
เรากักตัวอยู่ในบ้านเราสามารถทำอะไรได้บ้างไม่จำเป็นต้องออกไปยิมอะไรเงี้ย
ใช่ ไม่ไม่ควรเลยครับตอนนี้
อ่าใช่ไม่ควร
ไม่ไม่แนะนำให้ไปยิมนะอันตราย
คืออันนี้ผมสนิทกันนะคืออยู่ด้วยกันนานแล้วก็มาหาถ่ายคลิปกันได้
อ่าแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปไหน
ก็ใครที่กักตัวอยู่ก็ตอนนี้ผมสอนไปออกกำลังกายกล้ามหน้าอก
อืม
ออกกำลังกายกล้ามขาออกกำลังกายกล้ามแขนที่
อืม
ไม่ต้องใช้อุปกรณ์สามารถทำได้ที่ออฟฟิศหรือว่าทำได้ที่ห้องนอนหรือทำได้ที่บ้านเรา
อืม
สามารถทำได้หมดก็ลองเข้าไปดูได้โอเคครับก็นี่แหละครับสามท่าหลักๆของการทำกล้ามขาได้ง่ายๆก็ลองไปทำตามดูหรือว่าใครที่อยากเพิ่มกล้ามขาก็ลองไปหาดัมเบลเพื่อมาเพิ่มน้ำหนักดู
อ่าครับผม ใช่คือจริงๆพวกนี้มันเป็นท่า basic เลยกล้ามเราจะใหญ่ขึ้นเวลาเราแข็งแรงขึ้นเราก็เพิ่มน้ำหนักแค่นั้นเอง
อืม อื
อยากจะกล้ามใหญ่ขึ้นก็เพิ่มน้ำหนักให้มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้
ม คือมันเริ่มที่ศูนย์ตอนนี้สอนที่ศูนย์แต่ถ้าเกิดเราอยากมีดัมเบลเราก็มาเริ่มที่หนึ่งที่สองไปเรื่อย
อืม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  ใช่ก็อารมณ์เหมือนสมมติว่าอย่างตอนแรกเรายังเป็นมือใหม่ยังไม่ค่อยแข็งแรง
ๆอืม
เราอาจจะใช้ไม่ใช้ดัมเบล
อืม
พอ week หน้ารู้สึกเฮ้ยเราแข็งแรงขึ้นเราก็อาจจะใช้ดัมเบลห้าโลเพิ่มเป็นสิบโลสิบห้าโลมันก็ทำให้กล้ามเนื้อเราได้พัฒนาขึ้นมันก็จะใหญ่ขึ้น
อืม อืม ใช่ ไม่ต้องแบบว่าไปเห็นเขาทำอุ้ยมาทำเลยปุ๊บปุ๊บงั้น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันตราย
วันเดียวป่วยไม่ทำได้ทำไม่ได้เลยไหม
ใช่อันตรายนะคือต้องบอกกันว่าอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น
อืม อืม
เหมือนเห็นบางคนโหยไปยิมหรือว่าเห็นคนอื่นเล่นอย่างเนี้ยโค้ชนายเห็นหุ้ย
อืม
เราเล่นได้แบบยกหนักมากโค้ชนายจะมาเล่นน้ำหนักเท่าเดียวกันเงี้ยมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันมันอันตราย
ใช่ อันนี้อันนี้ไม่ได้นี่ ใช่
แต่ว่าทุกคนคือผ่านจุดนั้นมาก่อนเหมือนกันเมื่อก่อนเราก็ยกเบามาก่อนเหมือนกัน
คือ มันต้องเริ่มจุดศูนย์มาก่อน
ใช่
โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็นี่แหละครับก็ทำกันง่ายๆที่บ้านสไตล์โค้ชนายกับพี่นักกล้าม
อันนี้อันตราย
<laughs> โอเคครับถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจช่องโค้ชนายแล้วก็ช่องพี่นักกล้ามหมื่นเคลด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย
ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชูกล้ามขาชูกล้ามขา